สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของหลวงพี่แขกที่เข้าไปเต็มๆนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ8998นะคะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ปังเนาะวันนี้เรามาติดตามชมใหม่แล้วก็จะบวกของเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ เพราะว่าของเลขลับนางฟ้าตัวรูดกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะ อ่ะเราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันค่ะว่าจะเป็นยังไงยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกนะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปเราไปดูตัวเลขด้วยกันค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลาวพัฒนาก็จะออกแล้วเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ มีใครได้ใครปังใครตามของหลวงพี่แขกไหมเนาะ ให้มาแค่5หางนะ บวกตัวเบิ้ล แต่ก็ถือว่าไม่เยอะเน้นให้แค่2หางนะคะ เน้นสุดๆ2หางเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามกับ หลวงพี่แขกไหมเนาะ ของหลวงพี่แขกมี FC อยู่นะเป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเนาะทางว่างหน่อยได้หลายปันใดเนาะ เข้าไปเต็มเต็มเด้อค่ะเข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เข้าเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะหมานคักบ่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดหมานคอมเมนต์มาในเด้อผู้ใดได้ผู้ใดปังผู้ใดหมานเนาะ คอมเมนต์มาหน่อย หลวงพี่แขกจะได้ดีใจเนาะค่ะเนาะ อ้าวถ้าใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะค่ะเพราะว่าหลวงพี่แขกให้มาแล้ว5หางเหมือนเดิม แล้วก็เน้นให้แค่2หางเหมือนเดิมเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะป้าดสุดยอดบอกเลยพี่น้อง เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ไม่มีใครเข้าเลยนะ หลวงพี่แขกเข้านะคะแต่ตัวรูดมากันหลายคนอยู่เนาะ ตัวรูดมาอยู่แต่จับคู่ถือว่าสุดยอด คือหลวงพี่แขกเนาะ แล้วงวดก่อนหน้านั้นของหลวงพี่แขกก็เข้าไปนะ2002 02แบบไม่ต้องกลับเลยนะให้มาแค่4หางนะคะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะถือว่าเดินดีวันนี้มาจับตามองว่า ของหลวงพี่แขกจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะโอ้ยรอฝนเศร้าตกแม่พ่อแม่พี่น้อง ฝนก็บ่หยุดตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ล่มเนาะค่ะ บ่หยุด กำลังเริ่มตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ 5 โมงจะ6 โมงแล้วเนาะ6 โมงแล้วมั้งเนี่ย6 โมงกว่าแล้ว6 โมงจะทุ่มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังตกอยู่เลยค่ะ ยังตกอยู่ ทางอุบลเป็นจังไดเนาะ <laughs> ฝนตกบ่เนาะไปทางอุบลเพิ่นเลยเด้อท่วมอีกแล้วแม่ค่ะ ท่วมอีกแล้วนะคะที่นาที่ฝายน้ำล้นเนี่ยเนาะเพราะว่าเป็นคลองน้ำเนาะ เอาเว้าเรื่องฝนไปน้ำยันเงิน FC บ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงบ่เนาะคันบ่ได้ยินเสียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าไม่ได้ยินเสียงชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสียงฝนมันเสียงสังกะสีจะดังแห้งเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มาดามจะลงให้พร้อมกันกับเลขลับนางฟ้านะ เพราะว่า FC คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเหมือนกันเนาะอยากได้ของเลขลับนางฟ้าด้วย ก็เลยจะลงให้พร้อมกันเนาะค่ะ ให้ช็อตเดียวกันไปเลย ของ เลขลับนางฟ้าสองตัวกอดคอกันมาตัวรูดเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา9เข้าทั้งบนและล่างนะ ถ้าใครรูด9เนาะเขาจับคู่ให้ไม่ถึง ไม่ใช่ไม่ถึงไม่จับคู่มา คู่นี้ไม่จับมาด้วยกันเนาะ พลาดไปเนาะค่ะ วันนี้เอาใหม่เนาะจะลงให้พร้อมกันเนาะค่ะเนาะให้ดูของหลวงพี่แขกไปก่อน แล้วต่อด้วยเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เพราะว่ามี FC คอมเมนต์เข้ามา อยากให้ลงให้เนาะค่ะเนาะ จะได้เอาไปหยิบจับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเผื่อจะเข้าจะปังอ่ะเว้าแล้วเฮากะมาไป ดูของ หลวงพี่แขก เตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกรอรัฐบาลไทยรอก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวลงให้จะทยอยลงเรื่อยๆ ช่วงนี้ว่างแล้วเนาะค่ะ ของเลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปเต็มๆเนาะเดี๋ยวจะลงให้แล้วก็ได้มาหลายคนลุงส่งก็ให้มาแล้วอปอยเปตแล้วก็โอ้หลายคนค่ะให้มาแล้ว เดี๋ยวมาดามจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะอ่ะขอโทษขออภัยถ้าช้าหน่อยนะคะ เราไปลาวพัฒนาก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 21 ลาวพัฒนาจะออกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ หลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันที่ 21 นะคะ เป็นวันพุธเด้อค่ะ วันพุธที่ 21 ย่านผิดพลาดพ่อแม่พี่น้องวันที่เนาะค่ะเนาะ ตลอดมาดามผิดพลาดเรื่องวันที่เนาะ วิ่งรูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 7 กับ 4 2 ตัว 5 หาง 47 43 04 07 03 3 ตัว 3 หาง 347 4 047 304 เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ 2 หางก็ 2 ตัว 2 หางนะคะ ตัวเน้นเหมือนเดิมนะคะ เน้นให้แค่ 2 หาง 47 แล้วก็ 43 เด้อค่ะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 347 นะคะ ชอบก็จัดเด้อค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูของเลขลับนางฟ้าอีก เพราะว่าจะลงในช็อตเดียวกัน แล้วจะได้เอาไว้พิจารณาเนาะ จะได้เอาไว้พิจารณาว่าจะเป็นยังไง แล้วจะให้แคปหน้าจอพร้อมๆ กัน ให้ดูไปเลยเด้อค่ะ ไม่กักไม่หวงไม่เก็บไว้เนาะ ของเลขลับนางฟ้าเนาะ เข้าไปตัวรูดเหมือนมาดามบอกเนาะค่ะ กอดคอกันมา งวดนี้วันที่ 21 วันพุธที่จะถึง วันนี้เป็นวันที่ 20 นะคะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 84 85 86 04 05 06 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 4 หางก็จะมี 804 805 806 880 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 84 86 04 06 นะคะ 3 ตัวเน้น 2 หาง 804 806 เด้อค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาแคปหน้าจอไปละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาดามจะให้แคปหน้าจอของเลขลับนางฟ้ากับ ของหลวงพี่แขกมีตัวไหนเหมือนกันไหม บ่คือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคนละสูตรเนาะ เอาไว้พิจารณาซอม ว่าของใครจะเข้าจะปังเนาะ บ่มี อ๋อมีอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ไง มีหนึ่งชุดนะ04มี04นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามหลวงพี่แขกแล้วก็เลขลับนางฟ้าเอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ ของ FC รามอินทราลงคลิปให้แล้วเนาะได้ยินเสียงไปแล้วเรียบร้อยมี FC คอมเมนต์เข้ามาดีใจที่ได้ยินเสียง FC รามอินทราว่าซั่นเพิ่นว่าอุ้ยกราบขอบบุญขอบคุณแทนเพิ่นเด้อค่ะเด้อ บอกว่าเสียงท่าทางใจดีว่าซั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆใจดีอยู่ค่ะให้ตัวเลขมาตลอดเนาะออกปุ๊บให้ปั๊บเลย ถือว่า สุดยอด หน้าตาก็ สวยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นหน้าเห็นตาไปด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็เลขมีที่มาหลักร้อยนะคะที่แม่นๆเข้า มาแล้ว6งวดนะ ให้มา8งวด ในเดือนนี้เข้าไปแล้ว6งวดลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ